โอ้สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ล้านโอ้โหบ้าไปแล้วตอนนี้เลือดผมบ้าไปแล้วจัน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 โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เซนครับ Official
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมของ Minecraft กันอีกเช่นเคยครับอยู่กับผมไมกี้คนเดิมฮะและวันนี้ผมได้ไปเจอกับ Data Pack ตัวใหม่มาครับผมเป็น Data Pack ที่เราจะกินอะไรแล้วก็จะเพิ่มเลือดตามที่เรากินนะครับไม่ใช่ละมันคือแบบเวลาเรากินนะครับเราจะได้เลือดแบบเพิ่มขึ้นนะครับจากหนึ่งหัวใจตอนนี้นะครับเออมันเป็นอะไรที่แบบดูดีจัดๆนะครับ Data Pack ตัวนี้นะครับคือแต่ว่าเราต้องกินของที่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับก็คือกินวัวมันจะเพิ่มเลือดวัวหนึ่งครั้งกินไก่ก็เพิ่มเลือดไก่หนึ่งครั้งนะครับนะครับเราก็ต้องกินของที่ไม่เหมือนกันนะครับคือตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในโลกโทริโกะไปแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เอออยู่ในโลกโทริโกะไปแล้วนะครับตอนนี้โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับไปไปดูตอนเริ่มกันเลยดีกว่าเอาละ let's go นะครับไหนๆก็เรารู้กติกาการเล่นไปแล้วนะครับการกินการอะไรนะครับเราต้องกินแบบไม่เหมือนกันนะครับอย่างแรกผมจะเริ่มกินจากเอ่ออะไรดีวะนี่มันคืออะไรข้าวโอเคผมปลูกข้าวให้มันดูดีก่อนดีกว่าแล้วตอนนี้เราไปหาตัดไม้ก่อนดีกว่าหาสู่ตัดไม้ก่อนรีบมาเอาอาหารเกินไปมันก็ไม่ดีนะหนูหนูเออตัดไม้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนครับเออวิธีการเล่น Minecraft เราต้องตัดไม้ธรรมดาเลยนะเดี๋ยวอาหารค่อยว่ากันไปเพราะตอนนี้ผมยังไม่หิวด้วยคือเราต้องลงเหมืองไหมอ่ะมันไม่ต้องลงไหมเออเพราะว่านะอาหารมันไม่มีในเหมืองอ่ะ part นี้ผมจะเล่นเป็นโทริโกะครับผมคือนักล่าอาหาร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีเตียงอยู่นะครับเอ้ยอ่ะเริ่มหิวแล้วอ่ะเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนดีไหมหมูตรงนี้น่ากินเอออยากกินหมูย่างตอนนี้หิวจัดๆนะครับไม่ใช่หิวในเกมนะหิวชีวิตจริงเนี่ยแหละ <laughs> ไปฮะขอสับหมูหน่อยนะโอ้เจ้าหมูน้อยฉันเอาตัวนี้ดีกว่าตัวที่มันอยู่คนเดียวอ่าทุกคนตอนนี้ได้อาหารมาแล้วนะครับเป็นอาหารหมูนะครับถ้าเรากินไปนะครับดูดิว่าเลือดเราจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับงำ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 โอ้ my god ก็คือเพิ่มมาสองหัวใจนะครับเดี๋ยวถ้าเรากินรอบถัดไปผมคิดว่าน่าจะเพิ่มมาสี่หัวใจนะครับมันจะคูณไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคงั้นเราหาหินก่อนได้ไหมเออนี่หินอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้หน้าๆเลยเนี่ยไม่ต้องไปขุดด้านล่างนะยืมหินแป๊บเดี๋ยวเอามาคืนพูดอย่างนี้กี่รอบแล้วไม่เคยเอามาคืนสักที <laughs> ไปฮะเราได้หินเพิ่มมาแล้วเดี๋ยวผมว่าผมทำเอาไปเยอะๆเลยดีกว่าจะทำ pickaxe ทำที่เผาเผานี่ต้องเผาไหมไม่ต้องมั้งเออไม่ต้องแต่ผมต้องมีอาหารติดตัวไปด้วยอ่ะเอ้แต่ว่าเราต้องต้องเน้นหิวดิวะเราจะได้กินอาหารอันอื่นต่อเออเนาะโอเคตอนนี้ผมได้หินมาสิบอันนะครับเดี๋ยวจะทำขวานพวกนี้นะครับแบบอุปกรณ์แบบพกพาแบบง่ายๆเลยครับแบบอืมอเนกประสงค์จัดๆอ่ะดาบอ่ะแล้วก็อะไรนะ pickaxe อ่ะแค่นี้พอแล้วเราก็ไปออกล่าวันพีซกันเถอะ <laughs> ไหนเมื่อกี้บอกอยู่โทริโกะไหนไปวันพีซได้ยังไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราต้องกล่องมันมีของว้าวเจอแล้วครับอือหือแจ็คพอตจัดๆโอเคเดี๋ยวเราจะกินแอปเปิลก่อนนะครับอันแรกหมับ ได้มาสี่หัวใจจริงด้วยฮะโอเควิ่งให้หิวต่อดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีกล่องปะมีฮะโอ้โหเอามาก่อนเลยโย่ดีหมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านสวัสดีชาวบ้าน ไม่มีว่ะทุกคนไม่มีอ่ะ เอาเป็นงี้เอางี้เอางี้ผมเอาเตียงไปด้วยพกพาโอเคตอนนี้หิวแล้วครับทุกคนเรากินขนมปังต่อ จึ๊บมาแปดอันเลยโคตรเท่ อันนี้กินได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะได้นะ แต่อยากแต่อยากได้เหล็กว่ะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย กว่าจะตาย ได้ป๊อปปี้ป่ะป๊อปปี้กินได้ไหมไม่ได้จะทิ้งนะครับอันไหนกินไม่ได้ก็ทิ้งไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันมั่วนะครับ เอ่อตรงนี้มีอันนี้ผมกินไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้แอปเปิลถ้าทำไม่ผิด มีอะไรยังไม่กินอันนี้กินแล้ว นี่คืออะไรเฮ้ยแครอทยังไม่กินงำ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 ปลวกโอ้โหสิบหกหัวใจ บ้าไปแล้ว นี่คืออะไรไม่เอา กินแล้วกินหมดแล้ว อ่าผมกินไปหมดแล้วอ่ะตรงเนี้ย ปลูกกลับให้ด้วยอ่ะใจดีพอเราว่าเราต้องล่าวันพีซกันแล้วออกตามล่าวันพีซกันเถอะในหมู่บ้านถือว่ากินหมดไปแล้วนะ อืมไก่ยังไม่กินโอ้โหวัวก็มีสวยค่ะ สวยค่ะเอามาค่ะเนื้อเนื้อเนื้อไก่ค่ะกินค่ะ โป้งเข้าไปเป็นสามสิบสองหัวใจนะครับหมูขอหน่อยนะ อืมกินเข้าไปเลย โป้งเป็นหกสิบสี่หัวใจครับตอนนี้โคตรบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว <laughs> เริ่มโหดละโหดแล้วโหดแล้วเดี๋ยวเราไปตีมังกรดีกว่าตอนสุดท้ายทุกคนเออเราเอาหัวใจแบบอมตะไปตีมังกรแบบไม่ต้องคิดชีวิตกัน งานนี้ไม่ต้องคิดชีวิตเออแกะยังไม่ได้กินใช่ไหมสวัสดีครับตรงนี้มันสวนสัตว์หรือเปล่าเนี่ย มีขนาดนี้เลย ดีครับนี่แน่ ได้เนื้อมาครับกินไปเลยครับผมโป้งไปร้อยยี่สิบแปดหัวใจนะครับตอนนี้บ้าไปแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> นี่มันเขาเรียกว่าพระเจ้า พระเจ้ามาเยือนแล้ว ผมต้องกินอะไรอีกวะ อะไรที่กินได้ไหมทุกคน อืมผมขาดอะไรไปบ้างเนี่ยทุกคนช่วยเม้นบอกผมหน่อยดิถึงผมจะไม่ได้ไม่รู้ซะเถอะแต่ว่าก็ เม้นถือว่าเป็นการแบบเหมือนกับร่วมด้วยช่วยกันนะครับใช่แล้วทุกคนไก่นี่กินไปหมดแล้วนะครับผมต้องกินพวกเนื้อซอมบี้ไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราตอนมืดนะเราตอนมืดแล้วเราเก็บซอมบี้มากินอืมเบอร์เบอร์รี่เราได้เบอร์รี่มาครับผมเบอร์รี่นี่ก็กินได้เหมือนกันนะโป้งร้อยสองร้อยห้าสิบหกไอ้บ้าเอ้ยปลาไงเออ ปลาปลาปลาแก๊งปลาขอบคุณที่เม้นกันนะครับใครที่เม้นปลานะครับขอบคุณมากเลยครับถึงผมจะไม่เห็นก็เถอะนะแต่ว่าผมน่าจะมีผมคิดว่าน่าจะมีคนเม้นก่อนที่ผมจะเจอ กับ แซลมอน นี่ได้แซลมอนมาชิ้นหนึ่งก็กินไปเลยนะครับ โป้งเขาเป็นห้าร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับจะบังจอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวนะปลามันมีหลายพันนี่หว่าผมว่า เดี๋ยวผมเอานี้ก่อน เอานี้ก่อน เอามาครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาเอาถ่านไปหน่อยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาไว้ เผื่อไว้มองอย่างเงี้ยเผื่อไว้ดีกว่าผมต้องเฮ้ยมันมีสาหร่ายอยู่นี่หว่าเราต้องไปแม่น้ำพระโขนงอ่ะมันมีได้ไงวะแม่น้ำพระโขนงไม่มี ไป เราไปหาแม่น้ำแอฟริกา อินเดีย อะไรของกูเนี่ย เราอาจจะเจอแม่น้ำอเมซอนใกล้ๆนี้ก็ได้นะ ม้านี่ไม่มีนะ เนื้อม้าไม่มีนะ ไม่มีเนื้อม้านะทุกคนนะ เออ ตรงนั้นมีวัวอยู่ครับ แต่ผมกินไปหมดแล้วอะฉันต้องการกิน ฉันต้องการกิน กิน กินเข้าไป กินได้หมด กินได้หมด ชาวเดอร์ชาวเดอร์กินได้หมด นี่เป็นไง โอ้ผมทันนะเว้ยบูมแมลงอ่ะ เอาแบบเอาแบบยุคแรกนะ ผมทันตั้งแต่ยุคแรกเลยนะเว้ยบูมแมลงอ่ะ เออใครได้ดูบูมแมลงอยู่บ้างช่วงนี้นะเม้นกันได้นะครับ ผมนี่แบบไม่ได้ดูนานเลยนะบูมแมลง แต่ว่าถ้าไปทริปไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ผมก็จะได้ดูนะ เพราะว่ามันมีทีวีในห้อง ใช่ แต่บ้านผมผมไม่ได้ดูทีวีเลยพูดตรงเลย ใครไม่ได้ดูทีวีแบบผมก็สามารถเม้นกันได้นะครับ ผมจะได้เจอคนที่แบบ คือแต่ก่อนผมติดทีวีมากเว้ย แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ดูเลย มันเป็นเพราะน่าจะเป็นเพราะว่ามีคอม ใช่ พอมีคอมเราไม่ได้ออกจากหน้าคอมเลย เออปลาหมึกไม่มีเนื้อนะ ไม่เอา เอางี้ดีกว่าไหมผมว่าผมนั่งตามน้ำไปดีกว่า เราก็ต้องขุดนี่ก่อนนะครับ เติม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 ไป ได้ห้าอัน จากนั้นก็ทำเรือก่อนนะครับ เรือ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสิบนาทีนี้ผมจะได้เขาเรียกอะไรนะ เลือดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เล่นมาประมาณเจ็ดนาทีแล้วนะครับ เราต้องรีบทำเวลานะครับ เดี๋ยวผมต้องกินเนื้อซอมบี้ก่อนนะครับ เนื้อซอมบี้นี่เป็นเออต้องกินแน่นอนฮะ เราต้องหาแม่น้ำมานี่น่ะ แม่น้ำใหญ่โตอ่ะ มันไม่มีอ่ะ แต่เลือดแค่นี้ก็โหดจัดๆแล้วนะทุกคนนะ ผมลองไปตามน้ำเรื่อยๆดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้นี่คือหาง่ายอยู่ เอาล่ะ มาถึงสุดปลายทางของแม่น้ำทางนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเดินเองครับ เอ้า เดี๋ยว potato ผมยังไม่ได้กินอีกเหรอ <laughs> ขึ้นมาพันหนึ่งเลย ไอ้บ้า ก็นึกว่ากินไปแล้ว จะลืมไปได้ยังไงเนี่ย โอ้มี monster เริ่มเกิดแล้วนะฮะ แล้วต้องหาซอมบี้ก่อน นู่นนู่นเจอแล้ว เจอแล้ว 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 เจอ เจอ เจอแล้ว เอ้ยแล้ว potato พวก potato ดิบนี้มันต้องเอายังไง โอ้ my god ตรงนั้นมีอะไรด้วยน่ะ น่าจะเป็นทางไปนรกนะ ขออาหารหน่อยครับ เนื้อซอมบี้ ขอบคุณครับ กินเข้าไปเป็นสองพันเลือดสองพันหัวใจ โอ้โห มันบ้าไปแล้วตอนนี้ผมบอกเลย โอ้ยแมงมุมนี่ไม่เอา กูไม่เอาพวกมึง พวกมึงกินไม่ได้ ต้องหาแม่น้ำไม่เจอก่อนนะผมอยากได้ปลาตัวอื่นนะครับ มันไม่มีปลาตัวอื่นเลยอะจานจานเจนเจนเจนโอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว ขึ้นไป อ้าว วันนี้มีแซลมอนนะครับ ตอนนี้มีแซลมอนอยู่ หาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอเอง โอ้ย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 เสียงไหลนะเมื่อกี้คุ้นๆนะ อะไร ไอ้เขียวนี่เอง ไอ้บ้าไม่มีจริงด้วยครับทุกคน เสียดายอ่ะ ผมอยากกินอีกอ่ะ <laughs> อยากกินอีก อยากกินอีก แต่ไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้สิบนาทีแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตอนที่เราไปเจอกับมังกรกันเลยดีกว่านะครับ ไป สาม สอง หนึ่ง วาร์ปแล้ว เอาละครับสำหรับพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ก็อย่าลืมไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะครับ ตอนนี้ผมขอเพิ่มเลือดตัวเองให้เต็มนะครับ แล้วเราจะไปบวกกับมังกรนะครับ เราจะได้แบบดูดีจัดๆนะครับ อืม ประมาณนี้น่าจะเต็มไหม ปั๊บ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  โอ้ my god ปั๊บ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  ผมต้องเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่ห้าร้อยไหมประมาณห้าร้อยไปเพิ่มไปก่อนนะครับตอนนี้เพราะเลือดผมมีประมาณ สองพัน นะครับโอเคมาทุกคนตอนนี้อุปกรณ์ของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่เราจะไปสู้กับมังกรนะครับเราแค่มีเท่านี้จริงๆนะครับโอเคไม่มีแล้วธนูไม่มีนะครับเพราะเราไม่ได้เจอนะครับเอางี้อันนี้ก็จะได้มาจากต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับง่ายๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์อันนี้ก็ได้มาจากหมู่บ้านอันนึงนะครับ <laughs> แล้วก็ถังน้ำมีอันเดียวนะครับแต่ว่าเราไม่มีชุดเกราะนะครับเราก็จะลุยทั้งไม่มีชุดเกราะนี่แหละครับเพราะว่าอ่าเราค่อนข้างที่จะ เลือดเยอะจะจัดนะครับอืมเนี่ยตอนนี้เรามีแค่ชีวิตเดียวนะครับแต่ว่ามีหลายหัวใจ <laughs> มีชีวิตเดียวแต่กูมีหลายหัวใจทำไมเอ่ยไปฮะเราจะใช้แบบว่าวิ่งไปตีเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับโหดจะจัดนะครับเราไม่กลัวว่าเลือดเราจะจะตายนะครับไปฮะขึ้นเลยฮะ ปึ๊บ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 อย่าพึ่งนะมังกรอย่าฉีบโฉบกระชากหัวนะ อืม โอเคถึงละตีไปเลยนะครับทุกคนง่ายจัดๆเลย อ่ะตรงนี้ก็ ต่อได้ไหมเนี่ยไปไปเองได้ไหมว้าว ไม่ได้เอ้ยตรงนี้ขึ้นได้เองเลยนี่ ไปครับ ไถน้ำขึ้นไปครับทุกคนง่ายง่ายง่ายตรงนี้ง่ายอยู่ อุ้ยมังกรมังกร มันมันตีแม่งเลย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเลือดเราก็ลดเยอะอยู่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ลดน้อยนะทุกคนนะโอ้โหมันมันสูงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตีไปฮะทุกคนเราต้อง save เลือดกว่านี้หน่อย โจโรเลโมตีตีตีเลยละกันไม่โฉบเว้ย โอ้ไม่นะโอ้ฉันพลาดอะไรไปเนี่ยชิบหาย <laughs> นึกว่าจะถึงนู่นเดี๋ยวไม่เป็นไรผมเอาน้ำตั้งมาละ ขึ้นไปขึ้นตามนี้ไปเลยถึงยังโอ้ยมัน มันไกลยังวะเออเฮ้ยมาแล้วไอเม็ดสีม่วง ไอเม็ดละมุดขี้ฟันมังกรจะเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกันละ ไม่นะฉันขอโอ้ หืม ไปซะไปซะไปไกลๆไปไปไกลๆเลยโอ้โห ยิงอย่างนี้มึงฆ่ากูเถอะ ยิงอย่างนี้มึงฆ่ากูเถอะ ไปทุกคนอีกนิดเดียวปึ๊บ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  ไม่นะผมกดไม่ทันอีกแล้ว ขึ้นเองก็ได้ไปชิวๆตรงนี้ ไอ้ขึ้นไปแล้วเอ๋ เหลืออันอุ้ยอันสุดท้าย ถึงแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวตี ไปครับลง นี่ มาเลยเจ้ามังกรเอ๋ย มาทุกคนผมขอฮิวให้เต็มนะครับตอนนี้ เพราะหลังจากนี้จะได้สู้กับมังกรแล้วครับ ใช้ขวานตีมังกรอย่างเดียวเลยดีกว่า ทำได้แค่นี้จริงๆครับทำได้เพียงแค่รอนะครับเพราะว่าเราไม่มีธนูหรือว่าอาวุธที่ไว้ยิงไกลๆเลยนะครับ ลงมาเถอะนะลงมาเล่นกันหน่อยสิ รอเลยครับนั่งก่อนครับ ผมต้องเอาขวานตีก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเตียงเก็บไว้สุดท้าย เปิดครับ โอเค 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 ไม่ไม่ถึงตรงนี้โอเค อืม อืม อุ้ยวิ่งไป <laughs> ไปแล้วจ้าหรอกกูไปอยู่แล้วมึงตีแรงยังวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวฮิวฮิวได้ไหมผมฮิวได้ไหม อ่าฮิวได้ต่อนะครับผม เลือดนี่บอกเลย โหดมากๆมาเลยเจ้ามังกือ หืมยิง ขี้ฟันมังกรมาตรงนี้เฉยเลยชิบหายแล้วจะเข้าไปไงนะมันลงมาแล้ว โหเข้าไปยังไงวะเนี่ย ชิบกายแล้วไง นี่มันวางยาวนี่หว่า ตีตรงนี้ก็ได้ทุกคน โอเคตีหัวได้อยู่หัวได้อยู่หัวได้หัวได้ วางอ้าวหัวเตียงพัง ไม่เป็นไร มันอยู่ใกล้หน้ามันเกินไปนะครับทุกคน ขออีขออี อือหือ ดีไม่เป็นไร เตียงพังหายไปเลยไม่ได้โชว์เก๊กโชว์หล่อเลย ค่อนข้างที่จะภูมิใจกับเลือดตัวเองนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงก็เนาะให้กูเข้าไปนิดนึงเนาะ มา คนผมโอ้โหผมจะไม่ใช้นะทุกคนผมจะรอดหรือไม่รอดลองมาดูกัน ลดแค่สามแถว ชิวๆอ่ะ ชิวๆอ่ะเจ้ามังกร อ๋อห้าว ที พี มาปุ๊บ ที พี มาปุ๊บมึงไปเฉยเลย อ่ามาแล้วมาเยือนแล้วจ้า มาเลย ไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ย เชี่ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงมึงอ๋อมันมันมันหมั่นไส้มังกรนะทุกคนดูมายืนล้อมกันละ ไปผมไปให้หมดไป เพราะว่าฉันจะปิดฉากแล้ว ทุกคนผมอยากบินอีกรอบว่ะ <laughs> จู่ก็อยากบินว่ะ โอ้ไปเฉยเลย เขาจะ โอ้โหอยู่ๆก็ได้บิน บินแบบ นิดหน่อยเองไอ้เจ็บ มันเลย มันเลยเจ้ามังกรผมขอมองหน้าดิอืมนี่ไงโกรธกูละ มาครับเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ไอ้เอ็นเดอร์ผมเอ็นเดอร์แมนมา มาไม่เป็นไรเจ้ามังกรทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย <laughs> คุณมาพูดเลยตอนนี้เนี่ยไปซะ จีจี ผมบอกเลยว่าเลือดเยอะนี่โคตรโคตรโกงจริงๆนะผมมันเป็นอะไรที่แบบโกงมากนะและตอนนี้เลือดผมมีประมาณสองพันอ่ะมันไม่โกงก็อันนี้ แค้นไม่หาย เออจบซะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมว่าก่อนที่ผมจะปิดคลิปนะครับผมว่าเดี๋ยวเราพาไปดูตอนที่แบบถ้าเรากินทุกอย่างมันจะเป็นยังไงนะครับแบบกินทุกอย่างเลยที่แบบกินได้นะครับเออเลือดเราจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับโอเคไปรับชมมาเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการเอ่อเตรียมระบบเตรียมของเตรียมทุกอย่างไว้แล้วนะครับมาเรามาเริ่มกินจากชิ้นแรกกันก่อนนะครับผมหมับหมับหมับเข้าไปนะครับโอเคตอนนี้เพิ่มนะครับ เพิ่มครับผม กินเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแปดแล้วนะครับ กะสิบหกครับผม สามสอง หกสิบสี่ ร้อยยี่สิบแปดแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้ยตอนนี้ผมไม่หิวแล้วเอากินเข้าไปเพิ่มสวยครับสองร้อยห้าสิบหกครับ ห้าร้อยแล้วฮะโอ้โหยังมีอีกเยอะนะครับตอนนี้นะครับกินเข้าไปครับ โป้งพันหนึ่ง สองพันครับโอ้โหผมเพิ่งรู้นะครับว่าเนื้อดิบกับเนื้อไม่ดิบมันกินกันอันนี้อันนี้เหมือนกันนะครับ แบบกินแยกกันนะครับเออผมน่าจะทำเมื่อกี้นะ ไปครับหมื่นหกครับตอนนี้เลือดผมมีสามหมื่นเชย โอ้โห หนึ่งแสน <laughs> สองแสนหก สองแสนแล้วโดนสองแสนละ กิน ห้าแสน หนึ่งล้านอ้า สองล้าน สี่ล้าน แปดล้านไป แปดล้านแล้ว โอ้โห สิบสามสิบสามล้านแล้วทุกคน หกสิบเจ็ดล้าน บ้าไปแล้วอันนี้กินได้ไหม โอ้กินกินได้ด้วยฮะ โอ้สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ล้านโอ้โหบ้าไปแล้วตอนนี้เลือดผมบ้าไปแล้วแล้วถ้าผมใช้ เอฟเฟกต์เมา เอฟเฟกต์ heal ล่ะ instant instant heal แบบ หืม แม่เจ้าโว้ย นี่มันโคตรมา <laughs> พระเจ้าแล้วเว้ยโอเคทุกคนก็อย่าลืมฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้สัก ห้าพัน ไลค์ก็ยังดีนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆผมนะครับใครอยากให้ผมทำแนว Data Pack อะไรอย่างงี้ก็อ่าเม้นต์กันมาเยอะๆได้นะครับโอเคไม่งั้นไม่เสียเวลาไปแล้วนะผมบายจ้าวู้ฮู้